สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนาครับ วันนี้เราก็จะออกวิ่งงานนะครับไรเดอร์ วิ่งทั้ง Shopee และ Grab นะครับ ก็ เราก็จะมารอลุ้นกันว่ายอดรวมทั้งหมด 2 ค่ายเราจะวิ่งได้เท่าไหร่แต่ Grab เราจะวิ่งใช้หนี้เขานะ ติดหนี้เขาอยู่ 8,000 โทรทวงทุกวัน ก่อนเราจะไปวิ่งงานนะ เราก็จะมาเติมพลังกันก่อนนะครับ กำลังจะกินข้าวนะครับผม พอเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเราก็จะออกวิ่งงานกันนะครับ ก็มาดูกันว่าทั้งวันวันนี้นะ ก็น่าจะประมาณสักบ่าย 3หรือบ่าย 2ออกเช้านะครับ 8-9 โมงนี่แหละเช้าสุดแล้ว ว่าเราจะได้เท่าไหร่ อร่อยเปล่า
หืม
อร่อยไหม
อร่อยดีทำเอง
สวัสดี FC หน่อยแล้ว
สวัสดีตอนกี่โมงไม่รู้ แต่ว่ายังเช้าอยู่ มากินข้าวน้ำกันเด้อจ้า
เติมพลังก่อนวิ่งงานนะครับผม กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องครับ ต้มยำไก่ ก็อาการเริ่มจะดีขึ้นนะ หลังจากเป็นกรดไหลย้อนมา รวมๆเกือบ2 อาทิตย์แล้วนะครับ เกือบตายนะครับผม
ไม่ใช่เรื่องเหลื่อมดีแล้วมันกินข้าวหมดหม้อเลย
ครับกินข้าวหมดหม้อครับผม คำแรกของวันนี้นะ
โอ้ย ต้องขนาดนั้นเลยเหรอผัว
อืม
ใช่ปะ
ต้มยำไก่หมาไม่แดกเลยนะครับเนี่ย
คนแดก
ตอนนี้เราก็เปิดระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รองานมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะออกกันไปแล้วนะครับ เบื้องต้นต้องไปเติมน้ำมันรถก่อนนะครับผม เดี๋ยวถ้าได้งานแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูเป็น แต่ละร้านแต่ละร้านนะครับ แต่ละออเดอร์ว่าเราจะได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับขอบคุณครับ อันตัวแรกมาแล้วนะครับ แมคโดนัลล์นะครับผม สาขาปั๊มบางจากชลบุรีขาเข้ากรุงเทพนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองครับผม
ต่อไหมหนูจะพาก่อน
งานตัวนี้นะครับ 40 บาทนะครับ ต้องย้อนกลับไปส่งในเมืองนะครับผม งานตัวแรกของ Shopee นะครับผม งานตัวที่ 2 ของ Grab ครับผม ตัวนี้ส่งไกลอยู่ครับ งานตัวนี้ 41 บาทครับผม งานตัวแรกของ Shopee ก็ 26 บาทนะครับ Shopee นะครับ ตัวที่ 2 ครับผม 26 บาทเหมือนเดิมครับ ออเดอร์ Grab นะครับ ตัวที่ 3 ครับ ราคา 28 บาทครับผม Shopee ตัวที่ 3 นะครับ 48 บาทครับราคา ออเดอร์ Grab ตัวที่ 4 และ Shopee ตัวที่ 4 นะครับ Shopee 26 บาท Grab ก็ 28 บาทครับ ออเดอร์ Grab และ Shopee ตัวที่ 5 นะครับผมร้านเดียวกันนะครับ Grab 28บวก5นะ Shopee 28 บาทครับผม ออเดอร์ Grab ตัวที่ 6 นะครับผม ราคาก็ 28บวก5นะครับ ออเดอร์ Shopee นะครับ ตัวที่ 5 และตัวที่ 6 นะครับ ต้องไปรับอีกร้านหนึ่ง 47 บาท Shopee นะครับออเดอร์ตัวที่ 7 นะครับ 49 บาทครับผม เดี๋ยวเราก็จะเข้าบ้านแล้วนะครับ ส่งตัวนี้เสร็จไปชาร์จแบตก่อนแป๊บหนึ่ง ถ้าเกิดเราไม่ได้วิ่งต่อเนี่ยก็จะสรุปรายได้ให้เลยนะครับผม ออเดอร์ Grab ตัวที่ 7 ครับผม 28บวก5ครับ ออเดอร์ Grab และ Shopee นะครับ Grab ก็ตัวที่ 8 Shopee ก็ตัวที่ 8 Shopee 37 บาท ส่วน Grab 28บวก5ครับผม ออเดอร์ Shopee ครับ ตัวที่ 9 ครับผม มีคอนเสิร์ต หน้าเซ็นทรัลด้วยนะครับ ปิดระบบเป็นที่เรียบร้อยครับผมวันนี้ โดนไฟบังคับให้ปิดนะ ตอนนี้ก็เวลาสักประมาณ2 ทุ่ม กว่าๆเกือบครึ่งอะประมาณนี้ บรรยากาศฝนตกเราติดฝนอยู่นะครับ ตอนนี้เราติดฝนอยู่ แฮปปี้เวิลด์นะครับอาบอบนวดนะครับเขตของเสม็ดนะ เดี๋ยวเรารอฝนหยุดแล้วเดี๋ยวกลับไปถึงบ้าน เราจะไปเฉลี่ยรายได้ให้ดูนะครับผม ก็เข้าบ้านนะครับผม ฝนตก ตอนนี้อยู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อะไรติดหัวหยัดใหญ่ เรามาสรุปยอดกันนะครับ Grab นะครับ วันนี้เราวิ่งได้ทั้งหมด 8 งานนะครับ 8 ตัว เป็นเงิน 307 บาท เก็บเงินสดมา 95 บาทนะครับ เท่ากับว่าเราวิ่งให้แกร็บหักหนี้ไป 212 บาท ส่วน Shopee นะครับ วันนี้เราวิ่งได้ 320 ลูกค้าให้ทิปอีก 20 เป็น 340 บาท แต่ก่อนวิ่ง ผมติดลบ Shopee อยู่ 322 นะครับ ตอนนี้ผมติดลบ Shopee อยู่ 313 บาท เท่ากับว่าผมวิ่งซ่อมงาน Shopee ให้ Shopee หักไป 9 บาท
ผมเก็บเงินสดมาเท่าไหร่
ผมเก็บเงินสดมา
331
331 บาทนะครับผม ก็สรุปรวมๆว่า
ก็ถูกต้องเนี่ย
วันนี้ก็
เงินสดรวมทั้งหมดก็ประมาณ400กว่าบาท
ได้เงินสด 2 ตัวทั้ง Grab และ Shopee รวมกันก็ 400 กว่าบาท แต่เติมน้ำมันไปนะครับ 230 แต่น้ำมันอยู่ในรถอยู่นะครับ เต็มถังอยู่ตอนนี้ เพราะว่าเพิ่งเติมตอนกลับบ้านเข้ามา
เติมกลับบ้าน120 บาท
ก็ถือว่าก็พอโอเคอยู่ค่าสึกหรอเรายังไม่ได้คิดนะครับ
คิดอะไรรถขี่ทุกวัน
ก็ประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ